สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับปันภัคสิร์ชาและรายการ iTelecom ค่ะคุณผู้ชมสามารถเจอกันได้นะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์บ่าย2โมงครึ่งจนถึงบ่าย3โมงค่ะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงแรกของเรา iTelecom อัปเดตวันนี้นะคะปันจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับ technology สุดล้ำและนวัตกรรมทางด้านไอทีที่ทันสมัยค่ะ ว่าแต่จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามสักครู่เดียวค่ะ
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือที่สามารถบรรเทาและต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบที่เป็นทั้งกำลังใจ และความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้ค่ะบรรพาคุณผู้ชมค่ะ มาร่วมพูดคุยกับคุณวิชัยพรพาตั้งค่ะ รองประธานธุรกิจโทรคมนาคมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ NFC ของ Samsung บ้างเป็นการเชื่อมต่อในระบบระยะใกล้ยังไงบ้างคะ
เอาอย่างนี้ NFC จริงๆ มันย่อมาจากว่า
ค่ะ
Near Field Communication
ค่ะ
Near Field หมายถึงว่าอะไรที่อยู่ใกล้กัน แล้วก็จะ communicate กัน
ค่ะ
นี้ต้องเข้าใจอย่างว่าโทรศัพท์มือถือวันนี้เนี่ยเวลาใส่ NFC เข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่ต้องใช้สัญญาณเชื่อมต่อของคนอื่น
ค่ะ
คือตัวมันเองคุยกันเองรู้เรื่อง
อืม
ถ้าโทรศัพท์สองเครื่องมี NFC ด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
แตะหลังชนกันปุ๊บเขาจะบอกว่าเธอเป็นใครฉันเป็นใครเขารู้จักกันปุ๊บเนี่ย เขารู้จักกันปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านภาพนิ่ง
ค่ะ ส่งไฟล์เอกสารต่างๆได้หมดเลย
วิดีโอไฟล์ เอกสารทุกอย่างได้หมดแม้กระทั่งหน้าของเว็บไซต์ก็ส่งได้
อืม
นั้นเวลาที่เขาเชื่อมต่อกันเนี่ย ทำไม NFC ดีกว่าการเชื่อมต่อแบบอื่นเมื่อก่อนเราเคยเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเคยเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi Direct อะไรก็แล้วแต่เวลาทำอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคืออะไรอ่ะเธอชื่ออะไร
Wi-Fi ค่ะ
password เธออะไรอ่ะฉันขอฉันคลิกก่อนอ่ะเธอยอมไหม
แล้วก็มาหามากดค่ะ ค่ะ
มันช้าเนื้อนี่เขาแตะหลังกันปุ๊บเนี่ยเขาคุยกันด้วยภาษาอิเล็กทรอนิกส์แล้วมันก็secure
ค่ะ
มากๆเพราะมันคุยกับคนอื่นไม่ได้มันคุยกันแค่สองอัน
ค่ะ ค่ะแต่แสดงว่าเพื่อนเราก็ต้องใช้
แล้วก็ต่อกัน
NFC เหมือนเราด้วย
ใช่ ใช่ตัว NFC เนี่ย Near Field Communication เนี่ยทำเพื่อจะ
ค่ะ
ให้เป็นการต่อ เชื่อมต่อกันโดยไร้สายโดยที่ไม่ต้องใช้สัญญาณอื่น
ค่ะ
ไม่ต้องการ Wi-Fi
ค่ะ
ไม่ต้องการ 3G ไม่ต้องการ 4G ไม่ต้องการอะไรครับต้องการแค่
ค่ะ
NFC ด้วยกันแค่นั้นเอง
อืม
นะครับทีนี้ NFC ถูกขยายผลไปอะไรบ้าง
ค่ะ
การเชื่อมต่อระหว่าง device ด้วย NFC เนี่ยมันการเชื่อมต่อที่สะดวกรวดเร็ว แล้วก็สามารถโอนถ่ายได้เร็วขึ้น
ค่ะ
แต่ NFC เองเนี่ยจะมี NFC card reader คือหมายถึงว่าเราเอาชิปตัว
ค่ะ
card reader ไปแปะไว้ที่อื่น อย่างเช่นเราไปแปะไว้ที่อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
บนผนังเขียนมาฮะ touch and go นั่นคือ NFC เราไปแปะปึ้งปุ๊บเนี่ยเขาจะดูดเข้ามาเลย
ค่ะ
จะดูดแอปพลิเคชันเข้ามาจะดูดอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ที่เราเขียนเอาไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นคือ NFC card reader หรือตอนนี้ที่เราจะเห็นชัดๆก็คือ BTS
ค่ะ
เวลาเราใส่ซิม MP เข้าไปนะครับ ในซิมนั้นมีตังค์อยู่ต้องมีตังค์นะครับ
ค่ะ
ไม่มีตังค์รูดไม่ได้ครับ มีตังค์อยู่ปุ๊บเนี่ย เคยนะฮะไปถึง BTS ปุ๊บเนี่ย ฉันจะไปที่นี่
ก็จะต้อง
บัตรฉันไม่มีฉันต้องไปแลกตังค์ฉันจะต้องไปเข้าคิว
เดี๋ยวนี้ก็คือถ้ามีแตะเลย
แตะปุ๊บก็เดินเข้ามาได้เลยครับ เดินผ่านประตูไปเลย
ค่ะ
NFC ในอนาคตเนี่ยเป็นประตู security ไหมฮะ อย่างเช่นเข้าบริษัทบางบริษัทจะต้องแตะ
ค่ะ
NFC เองก็ทำอย่างนั้นได้ คุณก็ไปฝังชิป
อืม
NFC บนประตูอัตโนมัติพอแตะปุ๊บก็เดินเข้าได้เลย
ค่ะ ค่ะ
และอีกหน่อยเนี่ย NFC เนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาในชีวิตเรา มันเพิ่มความสะดวก มันเพิ่มความ security ความมั่นคง ความปลอดภัยของมันสูงขึ้นเยอะงั้น
ค่ะ
NFC วันนี้เนี่ยถูกขยายผลไปก็ต้องเยอะ BTS เป็นหนึ่งอันที่เกิดขึ้น จะมีร้านค้านะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น Starbucks หรือว่าร้านค้าขนม
ค่ะต่าง
ทั้งหลายแหละที่เริ่มมี NFC card reader อยู่
ๆอืม
พอวางไว้ปุ๊บเนี่ยเราไปซื้อของใช้เราต้องเฮ้ยตังค์ไม่พอหรืออะไรก็แตะ
บางทีลืมพกตังค์ด้วยนะคะ
ใช่ครับเติมเงินไว้ในซิมนะครับ แล้วก็แตะปุ๊บเนี่ยก็จะต้องจ่ายตังค์ไปแค่นั้นเอง
ค่ะ ก็แสดงว่าคุณผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายสะดวกมากขึ้นในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันเลยเนี่ยคือถ้ามีตัวนี้ก็คือสามารถที่จะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนหรือว่าจะรับประทานอาหารอะไรก็เรียกว่าตอบสนองความต้องการของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ใช่ครับ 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 ซึ่ง NFC technology เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเริ่มขึ้น จริงๆมันเริ่มขึ้นมาหลากหลายที่ทั่วโลกนิวยอร์กไปแล้ว
ๆค่ะ ค่ะ
เมืองมหานครใหญ่ๆตอนนี้ใช้ NFC กันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเป็นอีกหนึ่งกรุงเทพเป็นอีกหนึ่งมหานครที่เราใช้ NFC
อืมค่ะ
ก็เห็น technology นี้แน่นอน
อืมค่ะแล้วเรียกว่าต่อไปนี่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆไหมคะ
นะครับ มันก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าความแม่นยำของการเชื่อมต่ออย่างนี้เนี่ยมันมีพวกเนี้ยมันจะมีสวิตช์อื่นๆตามเข้ามานะครับ แล้วอีกหน่อยร้านอาหารทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
อีกหน่อยเราออกจากบ้านอาจจะไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์แล้วละ
ค่ะ
พกแค่มือถืออันเดียวไปไหนก็ได้ละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าสะดวกง่ายขึ้นในชีวิตประจำวันของทุกคนแล้วก็รับรองว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยก็ตอนนี้นะปัจจุบันไม่ว่าจะนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานเนี่ยต้องการชีวิตที่เป็นอิสระแล้วก็ดูครบวงจรมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แหมวันนี้นะคะได้รับความรู้มากๆเลยนะคะจากคุณวิชัยพรพัฒตั้งค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับ Samsung นะคะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นแท็บเล็ตที่มาแรงนะคะก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะถูกใจแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของท่านใดนะคะก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อกันได้ค่ะแล้วก็ตอนนี้มี Samsung Shop อยู่หลายสาขาทีเดียวนะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนยังมีสัมภาษณ์พิเศษกับแขกรับเชิญจากทางกสทช.สักครู่เดียวค่ะ
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือที่สามารถบรรเทาและต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบที่เป็นทั้งกำลังใจและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ในปี 2557 นี้นะคะ ปันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารรวมทั้งข้อมูลความรู้ในวงการโทรทัศน์ไทยและแน่นอนว่าในการเติบโตนะคะในปีนี้หลายคนหลายฝ่ายต่างพูดถึงดิจิตอลทีวีกันมากมาย เพราะในเมื่อปลายปีที่แล้วมีการประมูลเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีการเติบโตในเรื่องของดิจิตอลทีวีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะและหลายคนก็ให้ความสนใจมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะปันก็เลยนะคะมาพูดคุยกันนะคะในทิศทางทีวีดิจิตอลใหม่ 24 ช่องค่ะและแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพันเอก ดร.นที ศุกลรัตน์ค่ะรองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติและประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกว่า พอเราเปลี่ยนผ่านมาสู่ดิจิตอลทีวีเนี่ยตอนนี้หลังจากการมีการประมูลเกิดขึ้นก็มีช่องเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะตอนนี้มีทั้งหมด
ครับ
24 ช่องนะคะ
24 ช่องนะแล้วก็บวกของเดิมอีก
โอ้โห ค่ะ
3 ช่องนะครับ
ค่ะ
ก็ในเบื้องต้นก็จะมีดิจิตอลทีวี 27 ช่องครับ
โอ้โหก็เพิ่มมากขึ้นจากที่ปกติเราดูกัน
ครับ แค่ 6 ช่อง
อย่างหนูนี่ดูตั้งแต่เด็กๆก็จะมีอยู่แค่นิดเดียวนะคะสมัยนี้ก็จะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
การประมูลทีวีดิจิตอลของทางกสทช.นะคะก็แบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกก็จะเป็นช่อง
ครับ
HD นะคะ SD ช่องเด็กแล้วก็ช่องข่าวนะคะมีทั้งหมด
ครับ
4 อย่างจริงๆแล้วในการแยกประเภท 4 ประเภทนี้จริงๆตอนแรกมีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะในการกำหนดว่าเอ๊ะเราควรจะแบ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมัน เวลาที่เราบอกว่าเรื่องของทีวีช่องธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
เราจำเป็นต้องจัดสรรโดยวิธีการประมูล
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องถามก่อนว่า การประมูลเนี่ยมันประมูลของชิ้นเดียวกันไหม
ค่ะ
นะครับประมูลของชิ้นเดียวกัน พอประมูลของชิ้นเดียวกัน เอาไปใช้ ดำเนินการในลักษณะเดียวกันไหม ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า24ช่องมาประมูลโดยเท่าเทียมกันทุกคน
ค่ะ
ก็จะได้ คนที่เอาไปทำประเภทบันเทิงเนี่ยก็จะชนะทั้งหมด
ค่ะ
ส่วนคนที่จะเอาไปทำช่องเด็กหรือข่าวสารเนี่ย ก็โอกาสก็จะน้อยลงเพราะว่าในขณะที่
น้อยลง
รายได้ส่วนใหญ่อยู่ที่กลุ่มประเภทบันเทิง
ค่ะ
อาจจะเป็น 70% อะไรทำนองนี้นะครับที่เหลือ 20-30% ก็จะกลายเป็นทีวีช่องใหม่ก็จะกลายเป็นช่องที่เป็นบันเทิงทั้งหมดนะครับทีนี้
ค่ะ
วิธีการที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวมก็คือเราถามว่า ในอดีตเราต้องการช่องทีวีที่เด็กดูแล้วเนี่ย
ดูได้ด้วยค่ะ
พ่อแม่สบายใจนะครับ หรือช่องที่เป็นเรื่องของ ข่าวสารความรู้
ค่ะ
หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การถกเถียงประเด็นสาธารณะต่างๆซึ่งยังมีน้อยอยู่ในสังคมเรานะครับ
ค่ะ
เพราะกสท.ในการที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิทัลเนี่ยต้องการให้เกิดสิ่งเหล่านี้อันนี้เป็นแนวนโยบายสาธารณะ
ค่ะ
ที่ออกมาคู่กับการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ก็คือเราบอกว่า โอเคใน24ช่องเนี่ยมี3ช่องที่เราต้องการให้เป็นช่องเป็นหมวดหมู่เด็กเยาวชนและครอบครัวไม่ใช่เด็กอย่างเดียวนะครับ
ค่ะเด็กเยาวชนและครอบครัว
เยาวชนและครอบครัว ก็คือจะต้องเป็นช่องที่ค่อนข้างจะออกไปในทางสีขาว
ค่ะ
ก็คือไม่มีเรื่องของความรุนแรงไม่มีเรื่องของ ทางเพศไม่มีเรื่องของ อะไรทั้งหลายที่ไม่เหมาะสมกับ
เด็กค่ะ
กลุ่มผู้ชมเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่2 7ช่องก็จะเป็นหมวดหมู่ข่าวสารสาระ
ค่ะ
นะครับข่าวสารสาระก็จะเป็นเรื่องของเน้นไปในเรื่องของข่าว แล้วก็สาระไม่ได้ข่าวอย่างเดียวนะครับเป็นข่าวสาระและบันเทิงนะครับก็คือ
ค่ะข่าวและสาระ ค่ะ
โดยปกติทุกช่องเนี่ยถูกกำหนดว่าจะต้องมีข่าวสารสาระอยู่ 25% พอมาถึงหมวดหมู่ข่าวสารสาระเนี่ยเราบอกว่าต้องมีเป็น2เท่าก็คือ
ค่ะ
50% และ 50% นั้นจะต้องกระจายไปตลอดเวลาทั้งวัน ไม่ใช่ 50% นั้นไปอยู่ช่วงตี 1ถึงตี 5อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นคือหมวดหมู่ข่าวสารสาระมีอยู่7ช่องเพราะ เราก็จะเห็นเรื่องของข่าวสารสาระเรื่องของการ มาถกแถลงมาให้ความรู้ต่อประชาชนผ่านช่องทางเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่เป็น ช่องทั่วไปก็คือ
ค่ะ
กำหนดแค่ว่ามี 25% ที่เป็นข่าวสารสาระที่เหลือผู้ประกอบกิจการจะเอารายการอะไรมาออกก็ได้นะครับนั่นคือหมวดหมู่ต่อไปแต่ ในหมวดหมู่ทั่วไปอันนี้เนี่ยเราก็ยังแบ่งคุณภาพออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มคุณภาพปกติ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มคุณภาพสูงเป็น High Definition
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราแบ่งออกเป็น 4 หมวดหมู่ปั๊บ การแข่งขันในการประมูลมันก็เป็นธรรมขึ้นคนที่อยากทำรายการเด็กคุณก็มาแข่งรายการเด็ก
ค่ะ ใครอยากด้านข่าวค่ะ
คนอยาก ก็มาแข่งในรายการข่าวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้การแข่งขันของผู้แข่งขันเนี่ย มาแข่งขันในสิ่งที่วัตถุประสงค์ที่ตนเองต้องการเป็นเหมือนเงื่อนไขก่อนการประมูลครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะทีนี้ถ้าอยากให้ท่านแยกสี่ประเภทนี้นะคะในเรื่องของจุดเด่นของแต่ละประเภทเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วอย่างช่อง HD เนี่ยจริงๆมีจุดเด่นอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ช่อง High Definition ในจุดเด่นก็คือเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นช่องจริงๆต้องบอกว่า Standard Definition ก็เป็นทีวีที่ดีกว่า Analog มากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น High Definition เนี่ยมันจะมีความคมชัดสูง
ค่ะ
มันจะเหมาะสำหรับการถ่ายทอดกีฬารายการใหญ่ๆนะครับมันจะเหมาะสำหรับเรื่องของ
ค่ะ
ความบันเทิงที่มี ระบบเสียงดีๆอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ เพราะว่าระบบเสียงมันจะดูแบบเหมือนกระหึ่มเราเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับมัน surround ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นจุดเด่นของ ทาง High Definition ส่วนว่าผู้ประกอบกิจการจะเอาจุดเด่นเหล่านี้ไป
ชันค่ะ
apply หรือไป ทำในลักษณะแบบไหนมันก็
ค่ะ
คงขึ้นอยู่กับผู้ประกอบกิจการ
อืม
แน่นอนที่สุดนะครับสมมุติว่าเราบอกว่าเราเอาช่อง High Definition ไปเพื่อที่จะ ทำรายการข่าวสารสาระ
ค่ะ
มันก็คงไม่ได้ประโยชน์ เท่ากับรายการที่มัน จำเป็นที่จะต้องเน้นความคมชัดเน้น
ค่ะ
รายละเอียด
เน้นภาพเน้นเสียงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้มีคำแนะนำไหมคะว่าผู้ประกอบกิจการเนี่ยควรจะนำเสนอไปในทิศทางใดที่จะดูตรงใจผู้ชมมากที่สุด
ผมคิดว่าผู้ประกอบกิจการเขาก็ต้องเซอร์เวย์ตลาดก็ต้องคิด
ค่ะ
หามุม
ค่ะ
เดิมเนี่ยในอดีตเนี่ยคำว่าทั่วไปเนี่ยเกิดวาไรตี้คือมีต้องการเอาใจคนทุกประเภทเลย
ค่ะ
มีรายการผู้หญิงมีรายการผู้ชายมีรายการเด็กมีรายการ
วัยรุ่นด้วยค่ะ
วัยรุ่นมีทุกแบบนะครับ แต่ว่าพอเรามีทีวีจำนวนมากขึ้นทุกคนก็ต้องคิดแล้วอะ ตัวเองจะทำให้ช่องของตัวเองเนี่ยกลายเป็นช่องในลักษณะไหน
ค่ะ
มันจะเป็น ช่องที่เฉพาะกลุ่มเพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
บางช่องอาจจะกลายเป็นช่องที่เน้นเรื่องกีฬา
ค่ะ
บางช่องอาจจะเน้นเรื่องดนตรีบางช่องอาจจะเน้นเรื่องเนื้อหาสาระที่เป็นบันเทิงละครซีรีส์อะไรก็ว่าไปครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วในส่วนของช่อง SD อะคะอันนี้มีจุดเด่นอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ก็คือจริงๆในเรื่องของ SD ก็คือเป็นเรื่องของช่องทั่วไปเป็นเน้น
ค่ะ
มีความบันเทิงมีความหลากหลาย
ครบรส
ครบรสมี
มากยิ่งขึ้น
พวกวาไรตี้พวกเกมโชว์พวกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็อาจจะเหมาะกับทาง
ค่ะ
Standard Definition
อืมค่ะ
ก็เป็นคือเป็นเนื้อหาที่เป็นทั่วไปนะครับการบังคับเรื่องข่าวสารสาระก็แค่สัดส่วน
ค่ะ
25%
อืมค่ะแล้วการนำเสนอนี่จริงๆจะต้องกำหนดชัดเจนไหมคะว่าบางทีความหลากหลายเนี่ยควรจะอยู่ในขอบเขตแค่ไหนหรืออะไรอย่างงี้จริงๆเราจะมีกำหนดไหมคะในอนาคต
ครับ ในแง่ของเนื้อหาสาระเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของกติกาเรื่องเนื้อหาสาระที่จะเป็นการกำกับดูแลอยู่แล้วนะครับว่าเนื้อหาประเภทไหนนำเสนอได้เนื้อหาประเภทไหนนำเสนอไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาไหนที่เป็นเนื้อหาต้องห้าม ในบางเวลานะครับ
วันนี้บอกได้เลยว่าได้ทราบข้อมูลนะคะที่ถูกต้องชัดเจนแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นความรู้ที่หลายฝ่ายนะคะควรจะเข้าใจกันในเรื่องของทีวีดิจิตอลเพิ่มมากขึ้นค่ะต้องขอขอบคุณค่ะพันเอกดร.นทีศุกลรัตน์ค่ะที่ได้ให้มาให้คำแนะนำแล้วก็ข้อคิดความรู้ดีๆกับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะเพราะว่าจะมีการอัปเดตในช่วงพาชิมเที่ยวทั่วไทยจะเป็นที่ไหนนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามสักครู่เดียวค่ะ
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือที่สามารถบรรเทาและต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบที่เป็นทั้งกำลังใจและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลูกเกดอีกแล้วนะคะ กับในช่วงของพาชิมเที่ยวทั่วไทยค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ กลับมาเจอกับลูกเกดแล้วก็เชฟสุดหล่ออีกเช่นเคยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กับเชฟพุทธวัฒน์นะคะ หรือว่าเชฟวัดของเรานั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าบรรยากาศภายในบันยานเดอะรีสอร์ทหัวหินเนี่ยร่มรื่นแล้วก็อากาศดีมากๆเลย
ครับช่วงนี้อากาศกำลังดีครับ
ใช่ อากาศกำลังดีมากๆเลยนะคะ แล้วนี่นะคะที่เรานั่งอยู่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของบันยานเดอะรีสอร์ทหัวหินค่ะ ซึ่งมีชื่อว่า Splash Bar นั่นเอง ความพิเศษของ Splash Bar เป็นอย่างไรกันบ้างคะเชฟขา
ครับ Splash Bar ในโซนนี้จะเป็นโซนของ Family ครับผมสำหรับเด็ก
อืม
สำหรับครอบครัวที่มีเด็กมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ
มา มีสระน้ำสำหรับเด็กแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเช่นวอลเลย์บอลมีทริมโพลีนมีวอลเลย์บอลในน้ำอะไรครับ
อ๋อก็คือว่ามีอุปกรณ์ให้ด้วย
ครับผม
แล้วก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้
ครับ
เด็กผู้ใหญ่ครอบครัวหรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้
ครับผม
สำหรับแขกที่พักอาศัยอยู่ในบันยัน
ครับผม
ว้าวทีนี้ถามนิดนึงว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะเพิ่มเติม
อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
อ๋อคือฟรีเลย
ครับผม
โอ้โห จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะคะมีเป็นน้องๆนะคะเป็นต่างชาติด้วยนะคะกำลังสนุกสนานอยู่เลยนะคะกลางวันแบบนี้ยังสนุกขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นตอนเย็นๆเนี่ยจะสนุกขนาดไหน
ถูกต้องครับ
เริ่มอิจฉาแล้วนะคะนอกจากจะมีเป็นห้องอาหาร น่าสนใจกันแล้วนะคะก็ยังมีเป็นกิจกรรมดีๆนะคะกับกิจกรรมนันทนาการนะคะที่อยู่บริเวณ Splash Bar อีกด้วยนอกจากนี้แล้วบริเวณนี้ก็ยังมีเป็นอาหารอีกด้วยใช่ไหมคะเป็นอาหารแบบพวกประเภทไหนคะเชฟคะ
ครับผม ก็เป็นอาหารจานเดียวพวกแซนด์วิชพวกเฟรนช์ฟรายพวกของทอดหรือว่าพวก
อ๋อ
noodle ก็คือพวกเส้นต่างๆเช่นผัดซีอิ๊วผัดไทยครับ
อ๋อตามชื่อที่บอกเลยว่าเป็น Noodle Bar แล้วก็เป็น
ครับผม
Splash Bar
ครับผม
คือว่าเป็นเหมือนกับคลับเล็กๆที่ให้ครอบครัวเนี่ยได้มาร่วมสนุกแล้วก็จอยกัน
ครับผมถูกต้องครับ
แล้วก็มีอาหารบริการ
ครับ
ซึ่งเป็นอาหารที่ทานเล่นทานง่ายๆ
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากจะทานให้อิ่มท้องหน่อยนะคะก็สามารถไปได้อย่างที่
ที่ห้องอาหารครับผม
Lemon Glass ที่เราได้เคยพากันไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มีส่วนไหนที่เชฟอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะด้านนี้
ในส่วนของนอกจากอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่ม
อืม
จะมีไอศครีมสำหรับเด็ก
อ๋อ
ใช่ครับ
ชอบชอบแล้วว่ายังเด็กอยู่
ใช่ใช่ นะครับแต่ส่วนนี้จะเน้นกิจกรรมสำหรับเด็กเยอะเช่นเพ้นสีหรือว่าการทำเทียนสำหรับนะครับ
ค่ะ อ๋อมีเพ้นสีด้วย ทำเทียนก็ด้วย
ครับผม
เพ้นสีด้วยแล้วก็ยังมีเป็นวอลเลย์บอล
ครับ
มีอะไรอีกนะคะที่ให้ร่วมกิจกรรมกัน
ก็จะมีจักรยาน ปั่นบริเวณเนี้ยจากขึ้นเนินแถวนี้ออกกำลังกายได้ด้วย
งั้นถ้าเป็นเกรดนี้ขอปั่นลงนะขอปล่อยไหลแล้วกันปั่นขึ้นเนี่ยไม่ไหว
ได้ครับ ครับผม ครับ
ขอปั่นลงปล่อยไหลเลยแล้วกันนะคะแล้วก็สามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้
ครับ
มีเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเขียวขจีเลยด้านนี้ก็เป็นภูเขาฮวงจุ้ยดีนะ
ครับผม
แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำ
ครับ
แล้วก็ต่างชาติคนไหนที่มาเที่ยวมาเยือนที่นี่กันแล้วนะคะก็สามารถนอนอาบแดดกันได้ด้วยนะคะแล้วก็ว่ายน้ำกันต่อนะคะเกิดหิวขึ้นมาหรือว่าน้องๆหนูๆเนี่ยหิวขึ้นมานะคะก็สามารถสั่งได้กับ Noodle Bar นะคะมีเป็นอาหารจานเดียวแล้วก็ยังมีเป็นพวก snack ต่างๆ
ได้ต่างๆไอศครีม
เฟรนช์ฟรายไอศครีม
ครับผม
เยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างวันเสาร์แบบนี้นะคะใครที่ กำลัง plan อยู่ว่าจะไปเที่ยวไหนนะคะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆนะคะกับบันยันเดอะรีสอร์ทหัวหินค่ะที่จะทำให้ครอบครัวของคุณนะคะอบอุ่นแล้วก็แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นการสานสัมพันธ์ภายในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะว่าเราตอบโจทย์ได้อย่างครบเลยไม่ว่าคุณพ่อจะไปตีกอล์ฟตอนเช้า
ครับ
คุณแม่อยากจะไปชิมอาหารฝีมือเชฟ
ถูกต้องครับ
ที่เลมอนกลาสหรือว่าจะพาน้องๆหนูๆนะคะมาร่วมกิจกรรมบริเวณนี้ได้นะคะที่มีชื่อว่า Splash Bar นั่นเอง พูดแบบนี้แล้วอยากเดินเล่นจังเลยอ่ะ เดี๋ยวพาเชฟไปเดินเล่นดีกว่าไหม
ยินดีครับ
โอเค น้ำนี้ก็ไม่ลึกเลยนะคะ
ไม่ลึกครับ
ว้าว น่าเล่นมากๆเลย
น้ำใสเย็นครับ
ใสเย็นเลยนะคะ แล้วก็ แขกที่มาพักไม่ว่าจะเป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ อย่างที่เชฟได้บอกไว้นะคะว่าพักอยู่ในห้องก็มองออกมาเห็นลูกหลานเนี่ยบุตรหลานของคุณเนี่ยเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย หรือว่าจะเล่นน้ำไปพร้อมๆกันก็ได้
ครับ
นะคะ อย่างคุณพ่อคุณแม่เล่นอยู่ในพูลที่ค่อนข้างจะมีระดับน้ำเนี่ยที่ลึกหน่อยแต่ว่าตรงเนี้ยก็คือว่า
ครับผม จะตื้นมากครับผม
ตื้นหน่อย นะคะ น้องๆก็เล่นกันได้นะคะ
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Splash Bar นะคะบันยันเดอะรีสอร์ทหัวหินค่ะคือเรียกว่าโอ้โห เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ มีทั้งห้องอาหารที่อร่อย กิจกรรมดีๆแล้วก็กิจกรรมนานาการมากมายเลยนะคะ เรียกว่าวันนี้ก็เต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ กับบันยันเดอะรีสอร์ทหัวหินค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ รวมไปถึงนะคะเชฟวิทยวัฒน์ด้วยนะคะ ที่มาแนะนำสถานที่ดีๆกัน แล้วก็เกรดสวยแบบนี้ได้ เพราะว่าเครื่องสำอาง BSC นั่นเองค่ะ จะเจอกับลูกเกดได้ใหม่นะคะ ในวันเสาร์นะคะบ่าย2โมงครึ่งถึง3โมงนั่นเองค่ะ กับ TNN 24 ในรายการ iTelecom ค่ะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปเล่นน้ำก่อนแล้ว บ๊ายบาย